ตอนนี้พิธีกรของเรากำลังว้าวุ่นและวุ่นวาย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ปีใหม่ของ TTS นะคะ ปีนี้เป็นปีที่ 2 แล้วค่ะ ถ้าใครยังไม่เคยดูปีแรกนะคะ ก็ย้อนไปดูได้ที่ตรงนี้นะคะ ติ้ง
อ่า
ย้อนไปดูได้ว่าเราแต่งเป็นอะไรกันไม่บอก ปีนี้นะคะมาในธีมของ Netflix Party นะคะ ทุกคนจะแต่งตัวกันเป็น Netflix นะคะณวันนี้คือยังไม่เริ่มนะคะ งานเริ่มพรุ่งนี้แต่วันนี้คือเตรียมงานค่ะ
วันนี้เราจะทำอะไรกัน
วันนี้เราจะมาจับฉลากกันก่อน เพราะว่าพรุ่งนี้จะประกวดแต่งตัวแบบเดียวล้วนๆ แล้วก็มีของรางวัลจากออฟฟิศเล็กๆน้อยๆเท่านั้นค่ะ ส่วนวันนี้จับฉลากว่าใครจะได้อะไรใช่ไหมคะเนี่ย
อีน่ารักอะ
อันนี้นะคะคือลูกของพ่อเติ้ลนะคะ พี่เติ้ลกราฟิกมือหนึ่งของเราใช่ไหมคะ
ขึ้นขึ้นขึ้น เอ้ยใช่
เก่งไหมคะทุกคน โอ้ย
โอเคเดี๋ยวพาไปดูข้างนอกดิ
โอเค ไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะว่าตอนนี้ ทำอะไรกันอยู่นะคะ
อ่ะใส่ใส่ใส่
เพราะว่าวันนี้เราจะมีกินหมูกระทะกันด้วย ส่วนพรุ่งนี้ก็คือกินเลี้ยงจัดเต็มค่ะ อ่ะพิธีกรลำบากมากนะคะ ตอนนี้ทุกคนขออนุญาตให้ทุกคนวาร์ปไปถึงตอนจัดงานเลยนะคะ
อ่า
ไปค่ะไป
ไป มันจะมีเงินอยู่ข้างในหรือเปล่านะ พิธีกรว้าวุ่นไม่ไหว
แต่งงานแล้วครับแต่งงานแล้วครับ
เอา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 
เปิดก่อนได้เปรียบนะครับแม่ ครับผมก็ วันนี้นะครับได้รับเกียรติมาเป็นพิธีกรรับเชิญนะครับสำหรับงานวันนี้ผมชื่อว่า มิสเตอร์ซันแล้วกันครับผม ถ้าเรียกตามนามปากกานะครับเรียกผมว่าคะแนนหมูแล้วกันนะครับ วันนี้ก็กิจกรรมจับของขวัญนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นรอบซ้อมก่อนรอบซ้อมก่อนรอบจริงวันพรุ่งนี้นะครับกำหนดการเริ่มตั้งแต่เที่ยงวันนะครับ แล้วก็เสร็จสิ้นประมาณตี 3นะครับเตรียมตัวมาดีๆ
พี่ตะวันจะไม่กลับก่อนใช่ไหมคะ
อ๋อไปตั้งแต่6 โมงเย็นครับผม วันนี้นะครับเราจะจับฉลากกันนะกฎกติกาเหมือนเดิมเหมือนปีก่อนเลยก็คือเปิดมาเป็นชื่อใคร เดี๋ยวให้คุณแม่เปิดแล้วกันวันนี้ ให้คุณแม่เปิดใบแรกนะครับ แล้วพอจับเสร็จปุ๊บไล่ต่อเลยจนครบลำดับเดี๋ยวเราจะเริ่มกิจกรรมจับฉลากของปี 2023 ไปพร้อมๆกันครับ เดี๋ยวให้แม่เปิดนะครับคนแรกเดี๋ยวดูว่าถ้าแม่จับได้ชื่อใครเพราะว่าแม่จะได้ของขวัญคนนั้นบอกเลยว่าถ้าได้ของพี่เบส ผมขอสลับสิทธิ์นะครับแม่ผมเพราะว่าผมเล็งอยู่ไม่ได้อันนี้ ดูที่ว่าผู้โชคดีในค่ำคืนนี้ปีนี้นะครับเผื่อใครยังไม่รู้ธีมของขวัญของเราเป็นกอไก่กับตอเต่านะครับผู้โชคดีคนแรกรางวัลนะครับของคุณแม่จะได้ของขวัญของต่อมาครับต่อเต่า ออ่างรอเรือกรันเตอร์ครับ โอ้โห
ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงครับ แล้วก็อยู่เป็น ร่มโพล่มไทรของตรงตามสั่งนะครับ ไปอีกยาวๆเลยครับผม
ไม่ บอกอะไรเกี่ยวกับของขวัญข้างในด้วย
ใบ
ใช้ประโยชน์ได้ครับใช้ประโยชน์ได้
ครับแก้วอะไรแก้วสตาร์บัคโอ้ย เอ้ยของพี่เบสแน่เลยกูจองอยู่ไงพูดอยู่ไงเนี่ย มา เหมือนจะเป็นต่อเต่าเหมือนเดิม ในพี่เรามีต่อเต่าอีกไหมครับ เตอร์เติ้ลคู่หูเตอร์ได้ของขวัญของเติ้ลครับ กระเป๋าครับผมพร้อมกระปวงโอ้นี่ครับ สงสัยรู้ใจกันครับต่อไปครับต่อไป มีเตอร์แล้วมีเติ้ลแล้วเหลืออะไรครับ เมย่าจับให้คุณพ่อครับหนึ่งใบ เอาความมับเลยว่ะอุ้ยตะไล
ไอ้เหรอ
น้องไอครับผม ไปครับน้องไอมอบของขวัญเลยโอ้โหกล่องใหญ่ด้วย
ต้นได้อะไรอ่ะ อ๋อแคมปิ้ง
ต่อไปครับน้องไอซ์ถามก่อนอยากได้ของใครเป็นพิเศษไหมครับวันนี้
ของพี่เบสอยู่แล้วค่ะ
บอกว่าจองแล้วไง
เอาใหม่เอาใหม่อยากได้ของพี่สายก็ได้เหมือนเดิมปีที่แล้ว
น้องฝากมาบอกนะครับพี่นายโซฟาที่ได้ไปตอนนี้เริ่มซีบแล้วนะครับ เหมือนจะเห็น ตายครับผม
บอกว่าอย่าพูดว่าอยากได้ของตาย
เขาเตรียมกันมาก่อนแล้วครับอันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ด้วยว่า
ใบยี่ห้อค่ะ ยี่ห้อซิมพัท
ที่ ครับ
ต้องแกะอีกปะ
ปีนี้เราจะ
เราจะแกะกัน
ได้ของใครไหมครับ โอเคครับผม ผมก็จองแล้วไง ไหนมาดูหน่อยสิ แชมป์ครับผม โอ้โห โอ้โหนี่ครับเรือล่มในหนองทองจะไปไหนอีกแล้ว โอ้ยอุ้ย Toy Story
เอาละตะวัน
พี่แชมป์เดี๋ยวลองดูนะพี่แชมป์วันนี้พี่แชมป์จะได้ของใครครับมา หนึ่งใบครับผมพี่แชมป์ ที่เรานี้ก็ผ่านการเกณฑ์ทหารมาหมดแล้วอุ้ยสลายเอมาอีกแล้ว ตัวแรก น้องเบสครับผมโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวก่อนคนทำฉลาก พี่เบสนี่คือเป็นพี่เบสใช่ไหม อ๋อ ต่อไปครับคุณทราย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันน้องเบส อะไรที่วันนี้น้องเบสจะมาจับนะครับจับมาหนึ่งใบ อุ้ยขึ้นต้นด้วยสระแอแม่เอกหรือเปล่าหรือจะเป็นพี่แบงค์หรือเปล่า พี่แบงค์ครับผม อันนี้จับฉลากภายในแผนกนะครับ เห็นสายตาน้องฟิวมองมาแบบตาห้อยมากเลยคุณแบงค์จับได้ของ คุณสายครับผม อุ้ย อุ้ยอุ้ยเป็นกล่องเล็ก กล่องเล็กแบบนี้กอไก่ ออกไก่เอ้ยอะไรนะ คุณแบงค์ได้เป็นการ์ดไปนะครับคุณแบงค์ไหน
ให้ขอให้พี่แบงค์ไปอ่านหน้าเวที
ระหว่างนี้มาคุณแบงค์มาคุณแบงค์มากอไก่ก็คือการ์ด
แล้วก็มีนี้อยู่ข้างใน
มี ปอกคอแมว
สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าจ้า เปิดมาหาของขวัญอยู่ใช่ไหม ไม่ต้องตกใจไปของขวัญไม่ได้อยู่ในกล่องนี้ เพราะห่อ ไม่ไหวจริงๆแค่ ของขวัญที่คุณจับได้ก็คือ
อย่าเพิ่ง แต่ คุณแบงค์ครับเดี๋ยวขอเชิญเข้าไปเอาของขวัญให้ทุกคนดูหน่อย ไป
อยู่ไหนอ่ะ
แกะเลยแกะ น้องเม่งครับผม
ได้เตารีดจากใครคะ
พูดเลยว่าเราอยากได้เตารีดเราได้จริงๆด้วย
ได้จากใครคะ
จากน้องเมย์
จะได้ของใครวันนี้ มา เป็น พี่เบส แก้วสตาร์บัคคริสต์มาสครับผมโอ้ย มีของแถม
เฮ้ยไม่เปิดแก้วดูหน่อยเหรอ
โอ้ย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 มีคำใบ้ โอ้ ทองแดงเป็นการ์ดทองคำครับผม โอ้โห
เอาจริงๆปีเดียวพี่เตรียมน้อยแต่ว่าแบบเฮ้ยแวบแรกก็คิดว่าเอองั้นการ์ดทองละกันอ่ะเงินนิดนึงแก้วน้ำเออน่าจะเข้าธีมอยู่
ไม่เป็นไรครับ ในระหว่างนี้นะครับของ
เข้าว่าค่ะ
นะ
พี่เบสออกไปแล้ว
หวังว่าจะชอบกันค่ะ
ปีหน้าหนูหวังค่ะ
เหลืออีกหนึ่งรางวัลที่น่าลุ้นนะครับอยากได้ของขวัญใครเป็นพิเศษไหมครับ
อยากได้ของตะวัน
โอ้โห ชิบหายแล้วและกูกวนตีนซะด้วยปีนี้ครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันเฮ้ย
จริงเหรอ
ครับผม โอ้โห
ของแท้ค่ะ ของแท้
พี่สละให้น้องๆแล้วก็อันนี้สำหรับน้องๆน่าจะมีประโยชน์มากกว่าพี่
ครับผมมายิ้มกุ้มกิ่มทำไมครับ แม็กครับผม เป็นของแม็ก อันนี้เป็นของขวัญนะครับ
ไม่มีอ่ะไอทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
ขอ
พี่แม็กจับออกมาแล้วเฮ้ยยัง ตะวันครับผมโอ้โห แม็กไปอ่ะแม็กไปอ่ะแม็กไปอ่ะ มา เป็น น้องเค้กครับผม
เค้กรับปริญญา
อ๋อ เออว่า น้องเก็บครับผมโอ้โหคู่หู TAT
แม่แน่ มึงจะบอกว่าของเอกไม่ใช่รางวัลใหญ่เหรอ
ฟิวครับผม
ได้นะ ฟิล์มแพงมาก
ยังไม่มีใครจับเลย
จับได้ชื่อซ้ำเลยครับน้องซิวพี่เมย์ครับผม
อุ้ยเหมือนเลย
ถือว่าใจถึงอยู่นะครับ ด้วยครับผม คุณโป๊กลูกหนึ่งครับผม นุ่นครับผมโอ้โหพูดปุ๊บมา
ได้ใช้อยู่ดีชอบไหมชอบอันนี้ไหม
เฮ้ย
อุ้ยในนี้ต้องนั่งได้แน่เลย
พี่เอกครับผ มโอ้โห
เปิดอย่างนี้ ตู้เย็นมินิตู้เย็นมินิ
ตัวสามใบเอง อ๋อโอเคนุกครับผมโอ้โห
เหมาะกับพี่เอกอยู่นะ ใช่คุณนะคะ ตะวัน
พี่เบสบังคับมาว่าต้องอันนี้จะเปิดร้านลูกชิ้นหรือเปล่า อ๋อเปิดร้านลูกเปิดทำขนมจีบแข่งพี่ครับได้ยินพี่ได้ยินแล้วเนาะเตรียมตัวนะครับนะเดี๋ยวผมเปิดแข่ง ขออนุญาตไม่ใช้ถ้วยนะ หนึ่งใบคือของน้องบอสหนึ่งใบคือของ แม่พี่เบส เอา หยิบมาแล้วครับหนึ่งใบ เอาละครับเอาละครับเปิดมาเฮ้ย น้องบอสครับผม ตัวแทนน้องบอสอยู่ไหน
กำลังคาเทียหรือเปล่า บอสบอกว่าเดี๋ยวจะมีอีกชิ้นนึงตามมา
เดี๋ยวจะมีอีกชิ้นหนึ่งตามมานะครับผม ผู้เล่นนะครับพี่ผู้เล่นนะ
อาร์ทอยเหรอ อ๋อ
ทุกคนเป็นพยานร่วม
โชว์การ์ดก่อน
โอเค
โอเค
อุ้ยหนูได้ figure เหรอพี่เอกได้ซ้ำมาสองตัวแล้วนะครับมินเนี่ยน
อุ้ยใครได้
ครับผม
พี่บอสได้อ้าวบอสไม่อยู่ใช่
พี่เบสไม่พูดแม่ไม่พูดแต่กูพูด
ไม่แกะทำไมนะคะ
เดี๋ยวมันจะเกิดการเน่าเสียข้างใน
ก็เลยต้องขออนุญาตพี่บอสขอแกะก่อน
โอ้โห ชิ้นที่สองครับน้องฟิวคืออะไรครับ
สองของคู่กัน ข้าวเหนียว
แต่ข้างในยังมีของเอ้ยเจอกระดาษ
แล้วมือสั่น
ฟิวเดี๋ยวก่อน ของบอสไม่ใช่ของมึง สองสาม ปึ๊บโอ้โห เอาละครับ คลิปนี้เบสเอาไปตัดใช่ปะถ้าตัดสีนี้ออกที่ 3,000 หาร 17 ได้เท่าไหร่ละ ยินดีกับน้องบอสด้วยนะครับ และการจับฉลากปีใหม่ออฟฟิศตรงตามสั่งปี 2023 ปีนี้ก็จบครบทุกคนเรียบร้อยแล้วก็หวังว่าทุกคนนะครับจะได้รับประสบการณ์ที่ดีในการเล่นกิจกรรมร่วมกันปีนี้สำหรับวันนี้ครับขอจบกิจกรรมจับของขวัญประจำปีพุทธศักราช 2023 ไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่กับงานเลี้ยงบริษัท วัน พรุ่งนี้ครับผมเป็นยังไงตามไปดูกันได้ครับผม
2024 ขอให้ได้ของพี่เบสค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย